สวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เอ็ดมินจะมาอัปเดตโรงเรียนใหม่ โรงเรียนนี้แก้ไขไม่ได้นะ โรงเรียนนี้เป็นสีเหลือง แก้ไขไม่ได้นะทุกคนต้องขอโทษด้วยอ่ะทุกคนได้ดู intro ไปแล้ว เป็นไงบ้างชอบชอบใช่ไหมเราก็เลยแต่งชุดอย่างนี้มา เพราะว่าเพื่อทุกคนอยากได้โรงเรียนใหม่ก็เลย มาแจก ไอ ดี ให้ทุกคนเลย อ่ะไปดู ไอ ดี ดีกว่า นี่ไงทุกคน ไอ ดี อ่ะกดโอเคซะ กดดาวน์โหลดซิรอแป๊บหนึ่งนะ ประมาณสามชั้นนะ ทุกคนก็เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาเที่ยวได้ ดูไงทุกคนเห็นไหม เห็นตั้งแต่ intro นูนใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ ดูข้างในเลย ข้างในมีอะไรบ้าง อือหือทุกคน นี่ไง อ่ะ ตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆนี่ไง ก็เลยจะมาถึงแล้ว อ่ะ มาถึงแล้ว อ่ะ เอาเป็นเลขนี่นะ อือหือ อ่ะ ก็ เราลงไปสิ โอ้โห เอาเรา อืมถ้าใส่ตรงชาติได้ด้วย สุดยอดเลย อ่ะ เข้าข้างในก่อนเนี่ย ชั้นล่างไม่มีอะไรนะ ห้องเปล่าๆอ่ะทุกคน มันไม่มีอะไรอ่ะ ชั้นล่าง เออ ห้องเปล่าๆจะมีชั้นสองนะ อ่ะ ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า อ่ะ ขึ้นไปเลย ไปดูสิ อ่ะ นี่ไง ห้องโรงเรียนเขา อ่ะ เปิดประตู อ๋อ นี่ไง ไหนอ่ะ นี่ไง ทุกคนก็เข้ามาแล้วก็ เข้ามาเที่ยวได้ แล้วก็เอาไปทำละครสั้นๆก็ได้ ก็แล้วแต่ เออ เอาไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ ก็แล้วแต่ อ่ะ ไปดูห้องอื่นสิ อ่ะ เข้าห้องนี้สิ อ่ะ เปิดประตูสิ อ่ะ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน อืม ดูสิห้องมันเขาทำแบบว่าประตูมันเล็กไปหน่อยอะทุกคนนะ เวลาเข้ามามันยากนะถ้าทำประตูให้ใหญ่นิดนึงก็โอเคนะดูสิประตูเล็กชะมัดเลยเข้ามายากอ่ะ อ๋อนี่มันเข้ามาตรงนี้ดิ อือหือ อ่าจะมีสามห้องใช่ไหมเนี่ยเออนี่ห้องหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นห้า เป็นห้านะทีละชั้นหา หาห้อง อืม ไปดูชั้น สามสิ อ่าชั้นนี้ก็เหมือนกันทุกคน เหมือนกันทุก ทุกอย่างเลยดูสิอ่านี่โอ้โห อ่ะ นี่เอออย่างเดินเข้ามาสะดวกหน่อย อ่ะ จะมีอีกชั้นหนึ่งไหมเนี่ย อ่ะลองขึ้นไปดูสิอ่ะมีอีกชั้นหนึ่งเหรอ อ่ะมีบันไดขึ้นไป อ่ะนี่ไง โอ้โห ก็ไม่ต่างกันกับชั้นเมื่อกี้นี่หรอกก็เหมือนกันนะทุกคน อ่ะหมด แค่นี้ เราไปดูไอ้นี้สิ ไปดูนี่อันนี้คืออะไรเขา อันนี้น่าจะเป็นห้อง เก็บของเขาเปล่าไม่รู้ อ่ะไม่มีอะไรเลยเปล่าๆ อ่ะหมด เป็นไงบ้างทุกคน ชอบไหมโอ้โห โรงเรียนใหญ่ไปเลยประมาณนี้แล้วไม่ชอบไม่รู้จะว่าไงละ เดี๋ยวเราลองมาปรับเอง อ่ะเอาเบอร์เบอร์อะไรเบอร์สามเบอร์อ่ะเบอร์สี่ก็ได้ อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราจะมาถ่าย เอ่อหน้าปกช่อง YouTube ของเรานั่นเองทุกคนก็ เรียนทำตามได้นะไปดูสิมันทำยังไง อ่ะเราเอามุมตรงนี้ อ่ะเอามุมตรงนี้ได้แล้ว อ่ะขยับนิดนึงก่อน น่าจะมุมตรงนี้แหละ เข้าไม้เข้ามือหน่อย อ่า โอเค เราคิดว่าเออประมาณนี้ มันสวยแล้วแล้วก็ เออทางนี้เลย ต่อไปเราก็ ทำอะไรเนี่ย เราทำ intro อ่ะทำ intro นะ ไปดูซิ intro ก็ทำไง อ่ะเราก็ต้องขยับมานี่หน่อย เออลืมบอกทุกคนว่า เออเอ็กมีมีสองช่องนะทุกคนก็ไปติดตามให้ด้วยนะ จะไม่พลาด ไอ ดี มากมายน่ารักน่ารักมากฝาก โอเคไปตอนนี้เราเอาระยะมันประมาณนี้ อืม แล้วก็เริ่มถ่ายได้เลย ไปลุยเลย ไม่ต้องไม่ต้องให้ทุกคนรอนาน เพราะว่า ไอ ดี มีแค่นี้ ไปลุยเลย อ่ะ ลื่นค่อยๆลื่น อ่ะ ทุกคนไม่ต้องงงนะทำได้ไง ก็เราสอนแล้วไง นี่ไง ก็ทำแบบนี้ไงทำได้ไง อืม ก็ทำแบบนี้ อืม ก็หมุนไปหมุนไป โอเค ค่อยๆหมุน อ่า อ่าหมุนไปเลยหมุนไปเรื่อยๆ อ่า อ่าหมุนให้ได้รอบหนึ่งอ่ะเออ intro ก็ทำแบบนี้แหละ ทุกคนไม่ต้องงงว่าทำได้ไง ก็นี่ไง <laughs> โอเค ก็ ประมาณนี้ ขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่รับชมช่องของเรา เอดมินขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยกับเกม Sakura School Simulator นี่นะ อ่ะก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย เอดมินรักทุกคน